ผม CJ เป็นรปภ.หน่วยงานแห่งนี้มา2 คืนแล้ว วันนี้เข้าคืนที่3หน่วยงานแห่งนี้เป็นโรงงานร้างห่างจากตัวเมืองไป2 กิโลเมตร ผมเข้ามาทำงานเป็นรปภ.โรงงานร้างแห่งนี้เรียกได้ว่านานที่สุดแล้วที่บริษัทที่ผมทำงานรับสัญญาว่าจ้างมา เพราะก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานประจำจุดนี้ไม่เคยมีใครอยู่เกิน1 คืน เพราะทุกคนที่เข้ามาถ้าไม่ขอย้าย ก็จะหนีหายไปเลย ซึ่งบริษัทที่ว่าจ้างเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีใครอยู่ได้นานเกิน1 คืนเลย โดยเรื่องก่อนหน้านี้ โรงงานแห่งนี้ก็ดำเนินกิจการตามปกติ แต่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากการที่ลูกสาวเจ้าของโรงงานผูกคอเสียชีวิตในโกดังเก็บสินค้าของโรงงาน ซึ่งสาเหตุก็ยังไม่ทราบแน่ชัด หลังเกิดเรื่องเจ้าของโรงงานเสียใจมาก แต่กิจการก็ยังต้องดำเนินต่อไป หลังจากเกิดเหตุหลายอย่างทั้ง แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์หลายอย่างทั้งคนงานเกิดอุบัติเหตุ ในระหว่างทำงานอยู่หลายครั้ง จนถึงเรื่องที่มีคนงานขึ้นไปผูกคอตายตรงตำแหน่งเดียวกับที่ลูกสาวเจ้าของโรงงานเสียชีวิต จนเฒ่าแก่ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีปัดเป่าตามศาสนา แต่เหตุการณ์กลับแย่ลง หลังจากนั้น2 เดือน มีพนักงานผู้ชายขึ้นไปผูกคอตายตรงตำแหน่งเดียวกับที่เกิดเรื่อง เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาทำงาน และพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ทยอยลาออกไป ขั้นตอนการทำงานในหนึ่งคืนนั้น ผมจะลาดตระเวนทุกๆ2 ชั่วโมงรอบโรงงาน แต่ที่ที่หนึ่งที่ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปนั่นก็คือโกดังที่เกิดเรื่องทั้งหมด พี่ช่วยเข้าไปส่งผมเข้าไปเช็คเหล็กในโกดังหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เถ้าแก่เขาจะเอาเหล็กไปขาย คุณครับ แต่นี่เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเข้าไปดูไม่ดีกว่าเหรอครับ โอ้พี่ เดี๋ยวตี 5รถเขาก็มาเอาเหล็กแล้วครับ งั้นก็ได้ครับ อ้าวเฮ้ย ผมอยากอธิบายความรู้สึกถึงความรู้สึกกลัวที่สุดในชีวิตให้พวกคุณฟัง ผมสลบไป เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้คือผมต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้ เอาเฮ้ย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  ตอนนั้นผมวิ่งไม่คิดชีวิต เพราะผมต้องวิ่งให้ไปถึงหน้าประตูโรงงานให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เออ